สวัสดีค่ะ FC เบิกวิวงามบอก เราก็ใกล้จะถึงมุกดาหารแล้วนะคะ ขับรถตอนเช้าๆอากาศดีดีค่ะ มีหมอกบางๆ อากาศเย็นสบาย เปิดกระจกขับรถนะคะ หลังจากที่ดื่มกาแฟอาบน้ำ ก็เดี๋ยวเจอปั๊มเราก็แวะปั๊มนิดหน่อย ออกกำลังกายเวลาเราขับรถนะคะ เราอายุมากแล้ว ก็ขับไปประมาณ 50-60 โล เราก็ควรจะจอดเดินนะคะ FC ข้อเข่าเราจะได้ไม่เมื่อยนะคะ เพราะหนึ่งน้ำหนักเราเยอะสองเวลาขับรถก็ทำใจให้สบายๆร้องเพลงมั่ง อะไรมั่งอย่าไปคิดอะไรที่มันเครียดเครียดหรือว่าอาฆาตพยาบาทใครนะ FC ใช้ชีวิตให้มีความสุขก็คือว่าเวลาขับรถขับรานี่เราต้องอารมณ์ดีค่ะ มองโลกในแง่ดีนะคะรถเขาจะปาดหน้าปาดหลังหรืออะไรกัน เราอย่าไปใส่อารมณ์ใส่เขานะคะ ใครรีบก็ให้เขาไปก่อน ไม่ต้องไปบีบแตรไล่หรือใครบีบแตรเราปีนปาดปีนปาดเขาอาจจะอารมณ์เสียมาจากบ้าน หรือว่ามีปัญหาเรื่องเงินทอง มีปัญหาเรื่องสุขภาพ มีปัญหาเรื่องครอบครัว ปัญหา108เราก็ไม่ต้องไปใส่ใจหรือไปตอบโต้เขานะคะ การใช้ชีวิตบนท้องถนนนะคะ การขับรถบนท้องถนน การมีสตินะคะ ขับรถด้วยไม่ความไม่ประมาทอยู่ในเกณฑ์ตามกฎหมายนะคะ แล้วก็คิดดีทำดีเปิดเพลงฟังเบาๆ หรือว่าเราจะไลฟ์สดคุยกับ FC ก็คุยในแนวตลกโปกฮาทะลึ่งนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ แต่เราอย่าไปด่าใครนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ทำยูทูบเบอร์ให้มีคุณภาพให้มีประโยชน์ก็ดูช่องเจ๊เพชรปอยเปตนะคะ ถ้าเราคิดว่าเราต้องรักตัวเองนะคะ สุขภาพของเรานี่ค่ะขับรถไปบางทีก็โอ้ยิ่งขับทางไกลนะ บางทีเดินทางไกล500-600 กิโล600-700 กิโลแล้วก็ไปครึ่งทางพอค่ะไม่ต้องเคี่ยนเหมือนรถ10 ล้อ หรือว่าทำเวลาเหมือนรถทัวร์นะคะว่าโอ้ยไม่ได้ฉันจะต้องวิ่งรวดเดียวมันอันตรายนะคะ FC เราก็เผื่อเวลาค่ะ สมมุติเราจะไปต่างจังหวัดเนาะถ้ามันไกลมาก เราไม่สะดวกนั่งเครื่องบิน เราชอบขับรถแลมโบกินีของเราไป เราก็ไปค่อยๆกระดึบกระดับไป ก็วันนี้ขับสัก300 กว่าโลครึ่งทางนะคะ แล้วก็หาที่พักค่ะพอ4-5 โมงเย็นเราควรจะพักผ่อน แต่ช่วงระยะทาง ที่เราขับไปเนี่ยเราก็แวะเรื่อยค่ะเจออะไรข้างทางสวยๆงามๆที่ไม่เปลี่ยว ไม่จอดรถข้างทางที่เปลี่ยว เพราะว่าสมัยนี้เมืองไทยของเรานะคะ มีปั๊มน้ำมันเยอะค่ะ ก็จอดเดินออกกำลังกาย 5 นาที 10 นาทีนะคะ พักรถ พักรับประทานอาหาร พักดื่มกาแฟ ออกกำลังกายสะบัดแข้งสะบัดขาเดินไปเดินมา หัวเราะสนุกสนานทักทายคนนู้นคนนี้หรือทักทาย FC นี่แหละค่ะคือการใช้ชีวิตที่มีประโยชน์นะคะ โดยเฉพาะในการเดินทางนะคะ เราเป็นยูทูบเบอร์เราก็ต้องใช้ช่องให้มีประโยชน์ค่ะ เวลาเดินทางเราก็เปิดฟังเพลงมั่งถึงมันจะแดงเราก็ค่อยมาตัดตรงแดงๆที่มีเพลงออกนะคะ คิดดีทำดีแม้แต่การเดินทางไปศาลไม่ว่าจะเป็นโจทก์หรือจำเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้อยู่ที่ปากของคู่ตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามหรือพวก พวกกองเชียร์หรือว่า FC อวตารหรือว่ากองเชียร์ฝ่ายตรงข้ามเราที่จะมาขยี้เรามาแขวนเรานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างสู้กันที่ศาลนะคะ เอกสารคลิปเสียงพยานบุคคลพยานเอกสารเนี่ยท่านเป่าบุญจินท่านจะดูค่ะ เราไปสู้กันในศาลนะคะ แต่ถ้าจะมาสู้กันหน้าโซเชียลนะคะ พวกไหนที่มีพรรคพวกเปรตอวตารหรือพวกที่ใช้น้ำลายขย่งขยี้เก่ง พวกนี้คือไม่มีการศึกษาไม่มีวุฒิภาวะนะคะ ไม่รู้จักแยกแยะอันไหนดีอันไหนชั่วทำกรรมทำบาปกลั่นแกล้งพระกลั่นแกล้งเจ้า หรือรวบรวมกลั่นแกล้งคนนู้นคนนี้ ลงขงลงขันกันไล่ฟ้องตบทรัพย์คนนู้นคนนี้รวมทั้งผู้รู้ก็เป็นใจ ผู้รู้ดีๆก็เยอะนะผู้รู้เร็วๆหากินกับการไล่ตบทรัพย์กับลูกความก็เยอะก็ระวังเอาไว้นะคะ อันนี้เราไม่ได้พาดพิงถึงใครนะคะ เราอธิบายความเป็นไปได้ทั่วไปของการใช้ชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์นะคะ ว่าคนดีทุกหน่วยงานราชการมีทุกวงการนะคะ มีทั้งดีนะคะ บางคนก็ ทำงานสองมาตรฐานเห็นแก่อามิสสินจ้างนะคะทำขาวให้เป็นดำทำคนผิดให้คนถูกให้เป็นถูก เพราะว่ารับส่งรับสองนี่แหละค่ะมันเลยทำให้บางคนน่ะมีเงินหน่อยก็ไปเที่ยวด่าละลานคนนู้นคนนี้ แล้วก็ไปทำเอาเงินยัดนู่นยัดนี่ให้คนที่เกี่ยวข้องทำคลิปเสียมั่งเอกสารหายไปมั่งอย่าหาทำกันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้ของเจ๊เพชรปอยเปตหรือช่องป้าหยา Channel นะคะ ก็คงจะมีประโยชน์กับวิญญูชนทั่วไปหรือ ผู้ที่ใช้สื่อโซเชียลในการทำมาหากินทั่วไป ได้ใช้สติใช้สมอง อย่าเที่ยวหาเอาช่องของตัวเองนี่ไปหลอกลวง FC อุปโลกอุปมา หรือหลอกลวง FC หลอกขายของหลอกนู่นหลอกนี่ โดยการที่ไปเที่ยวไล่ฟ้องคนนู้นคนนี้ หรือไปเที่ยวใส่ความคนนู้นคนนี้ โดยไม่มีมูลความจริง และมีพรรคพวกเป็นอวตารที่เดรัจฉานเหมือนกันก็สุดท้ายแล้วค่ะ ถึงกฎหมายบางทีจะไปไม่ถึงนะคะ แต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะคะ ก็มีตัวอย่างให้เห็นกันเยอะแยะนะคะ ที่ รวยมาจากเรื่องคดีนะคะรวยมาจากการทำโซเชียลระยะสั้น แต่ด้วยความที่จิตใจใฝ่ต่ำนะคะ ไม่มีจิตสำนึก ไม่มีศีลธรรมในหัวใจ ไม่มีเมตตาอุเบกขาได้ไปทำร้ายกลั่นแกล้งบุคคลอื่นนะคะ ไม่ว่าจะยูทูบเบอร์เฟซบุ๊กเลียว หรือว่าชาวบ้านหรือว่าพระ หรือว่าข้าราชการหรือผู้ทรงศีลหรือใครก็ตามนะคะ ให้เขาได้รับความเสียหายไปหมิ่นประมาทเขาไปด่าเขาไปรวมกลุ่มรวมพวกนะคะ ขึ้นแขวนเขาพยายามจะโจมตีเขาดูดคลิปเขาไปตัดต่อไปด่าไปนู่นไปนี่ เพื่อให้เขาเกิดความอับอายขายหน้า แล้วก็เสียชื่อเสียงให้ถูกมองว่าเป็นบุคคลไม่ดี เป็นคนไม่ดีอยู่ในสังคม เขาก็ต้องไปปกป้องสิทธิ์เขานะคะ บางคนทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็เอาเงินไปยัดไปวิ่งเต้นนู่นก็อย่าหาทำนะคะ เพราะสุดท้ายถ้าเงินคุณหมดนะคะ คุณก็จะไม่มีเงินวิ่งเต้นคดี แล้วก็โลกเวรกรรมที่คุณไปรังแกคนที่อ่อนแอกว่า หรือไปกลั่นแกล้งเขาซ้ำๆโดยเฉพาะกับคนที่ถือศีลก็หนักอยู่แล้ว หรือว่ากับชาวบ้านหรือกับใครก็ตาม ที่เขาไม่ได้มีความผิด แต่คุณไปพยายามใส่ร้ายเขาซ้ำๆซ้อนๆกลั่นแกล้งเขานู่นนี่นั่นกฎแห่งกรรมมันไวนะคะ ชาตินี้นี่แหละค่ะ ก็ดูเอานะคะ เสพสื่อโซเชียลอย่างฉลาดนะคะ อย่าไปตกเป็นเครื่องมือของใครนะคะ ต้องอยู่ในศีลในธรรมนะคะทำความดีนะคะ คิดดีทำดีชีวิตเราก็จะดีนะคะคนเราไม่มีอะไรที่ดีไปพร้อม perfect ทุกอย่าง บางครั้งอารมณ์โมโหมันก็ต้องมี แต่พยายามคิดให้ได้นะคะ ลดละเลิกถอยค่ะ ถ้าจิตใจยังอาฆาตพยาบาทนะคะ ใช้เงินซื้อให้คนนู้นคนนี้ไปทะเลาะกัน หรือว่าทำบุญแล้วก็เอาแสงเอาสีเอาหน้า พอไม่ได้ดั่งใจก็ไปทวงคืนไปเอาข้อมูลส่งให้คนนู้นคนนี้ หรือไปด่าเขาใส่ผงชูรสไปให้5 บาทบอกร้อยบอกล้านนะคะ เหมือนส้วมมกโซและอีกหลาย ๆ คนนะคะ สายบุญบางคนนะคะทำบุญเอาหน้าอยากสร้างภาพ แสงสีว่าตัวเองรวยทำเอาหน้านะคะ พอไม่ได้ดั่งใจก็มาด่าเขาถมถุย ถากคุยหาว่าเขาเนรคุณนู่นนี่อย่าหาทำนะคะ เพราะว่ามันบาปค่ะ แล้วก็กราบขอบคุณ FC สายบุญจริง ๆ นะคะ ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อเพราะมีเยอะนะคะ ทั้งเก่าและใหม่ที่ร่วมทำบุญให้กับช่องเจ๊เพชรปอยเปตหรือประหยัดชาแนลหรือเพชรลานสาธรนะคะ ก็กราบขอบคุณจากหัวใจนะคะ ที่ทำบุญด้วยใจและไม่คิดจะทวงคืนทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์จริง ๆ คุณก็ได้บุญในตอนนั้น เพราะเราก็ขอบคุณให้ศีลให้พรไป แต่สำหรับ FC ใจบาปร้ายหลายคนนะคะ ที่ประพฤติปฏิบัติตนอยู่นะคะ อาฆาตพยาบาทด้วยความที่ชีวิตตกต่ำมาแต่เล็กแต่น้อยเพิ่งจะมาได้ดิบได้ดี หรือว่าสันดานดิบในสายเลือดก็ไม่รู้นะคะ ก็พยายามที่จะอาฆาตพยาบาทจะกลั่นแกล้งว่ากูเกลียดคนนู้นคนนี้กูจะเอาเงินฟาดก็แพ้เขาค่ะ ใจคุณก็ร้อนรุ่มร่างกายก็ไม่แข็งแรงภายในก็ไม่แข็งแรงก็โดนมิจฉาชีพหลอกเอาเงินนู่นนั่นด้วยอาฆาตพยาบาทตื่นเช้ามาไม่เป็นอันกินอันนอนงานการไม่เป็นอันทำเพราะจะมีแต่ความจิตริษยาอาฆาตเขาจะมีความสุขเขาทำยังไงก็คอยอยากจะสอดส่อง อยากจะรู้ความเป็นไปของเขาจนตัวเองวิตกจริต หน้าตาซูบผอมเซียวทำงานหนัก เพราะว่าชีวิตตัวเองปัจจุบันต้องหลอกลวงสังคมอย่าหาทำนะคะ อย่างเช่นส้วมมกโซ แล้วก็กระเทียมน้อยร้อยคดีและอีกหลาย ๆ คนนะคะ พวกอวตารเหมือนกันคิดได้ก็คิดซะนะเพราะว่ากฎแห่งกรรมมันชาตินี้ละค่ะนะคะ คุณทำบาปทำกรรมไม่ต้องรอชาติหน้าค่ะชาตินี้แหละเห็นมาเยอะแล้วค่ะนะคะดิฉันกลัวมากเลยกลัวการทำบาปดิฉันก็ไม่ใช่คนดีนะคะด่ามาด่ากลับแต่อย่าให้มันเกินเลยถึงกับไปไล่ฟ้องคนนู้นคนนี้จะเอาเข้าคุกผลสุดท้ายตัวคุณก็จะ ได้ไปอยู่ในคุกเองนะคะ แล้วก็เงินทองก็หมดก็ดูเอานะคะ หมดเงินทองไม่มีโอกาสอีกแล้ว เพราะไม่มีคดีที่มหัศจรรย์อย่างนี้บ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นไลฟ์สดหรือคลิปนี้ก็จะขอเตือนกับคนที่มาทำโซเชียลนะคะ ไม่ได้ระบุว่าเป็นใครนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าอุปโลกว่าสิ่งที่ดิฉันพูดไปในคลิปนี้ว่าพวกคุณนะคะ ดิฉันไม่ได้มีเจตนาว่าพวกใครค่ะ แต่ดิฉันเป็นการบรรยายแล้วก็เปรียบเทียบแล้วก็แนะนำนะคะ ให้คิดดีทำดีในโลกโซเชียลในการเสพสื่อ ในการทำช่องยูทูบเบอร์นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับวิญญูชนทั่วไปทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะคะ ชอบถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe แล้วก็เข้ามารับชมบ่อยๆนะคะ ช่องนี้จะเป็นช่องที่มีประโยชน์อยู่บนแห่งโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโจทก์หรือจำเลยเราต้องยอมรับความจริงนะคะ ถ้าเราไม่ผิดสู้ไปค่ะ แต่ถ้าเป็นโจทก์นะคะจำเลยผิดอีกไม่นานจำเลยก็จะต้องรับกรรมทั้งกฎหมายและก็ทรัพย์สินเงินทองนะคะ ฝากไว้ให้คิดกันทุกคนนะคะ เช้านี้คิดดีทำดีกันหรือยังคะทุกๆคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราแวะปั๊มก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ